ได้อยู่แล้ววะ
เดี๋ยวลุงก็ได้อยู่
ได้
อยู่
วิดีโอ มันก็อยากมีกี่พูดนิดนึงมันตกเลยบุตรข่อยบ่ได้มัด
เออ เนาะ เบิ่งตั้ง สบายดีเด้อน้องจ้อย
เลยสบายดี
สบายดี
เจ้าเบิ่ง
ครบเลยนี่เนาะ
ต้องมีเลยกระโถกช่วยเข่าเด้
ต้องมีทุกเฮือน
มี เด็กย่างเด็กหนีบออกมา อันต้นอันนี้ก็ไปอันใช้ตู้นั่นจะรถไว้แคนเชื่อจ้ะ กระติกนี่ข่อยชื่อสามันเนาะเห็นอยู่เนาะ
ว่าแกนเสือเขาอย่าง
พี่รายละเอียดมันน่ะภาคนี้อีกบัด
คันนี้มันจืดใส่สมองนี่โอ้ย บ่เบิดข่อย
บ่เบิดอะดิ
บ่จื้อ
ขนาดหาหกอย่าง
บ่จื้อ พวกกระแม่นได้พวกนั้นน่ะ น้ำกระซ้ำใหญ่นั่นกระแม่นได้น่ะ
เต็มมาเลยเนาะตามก็แม่นมาเลย
แม่น แม่นกระซ้ำมาไว้ซักเครื่องไงซักแค่กระซ้ำ มาซักเครื่องให้ซักอยู่นอกก็ได้นะบ่ต้องเข้าไปซักอยู่ห้องน้ำมันร้อน ให้ไปช่วย กับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะบ่สมองสุบอนว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะ กับสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อนึง มาพบมาพ้อกับช่อง YouTube ของว่าเวียงชายใจเกินร้อยเพียงเนาะ อีก คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเพิ่มเติมก็อยู่ทางบ้านทางเรือนของน้องจ้อยเดี๋ยวเฮาสิเก็บที่นอนแล้วก็เก็บอัน เครื่องเข้าไปไว้ในห้องบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งไปชมกันพี่น้อง สบายดีอีกเทื่อนึงน้องจ้อย เจ้าแยกออกที่นอนตัวนั้น แยกออก เอาเข้าไปไว้ห้องเดียวกันเนาะ ไว้แล้วเราล็อกไว้ เครื่อง เอาไปพุ่นก็ได้ละตัวนี้เอาท่อนเข้าไปไว้ทางเจผมจังบ่ เอาเข้าไปก่อนมอน บัดมือเฮาสิขึ้นสิยังได้จังให้ผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นจัดแจงให้ ว่าเพิ่นเฮ็ดแบบใด เข้าไป ไป ทิ้งไว้ซั่นน่ะ เป็นมอนเป็นสาด
เรียกออกไปนอกอีกบ่ โอ้เกี่ยวออกไปนอกนะ
ยังอยู่ยังอยู่ จังใดเนาะ อ๋อ อันเอานี่อันมอนจอกไว้นี่ก่อนจอก เดี๋ยวเอามอนเข้าไว้อะ เถื่อใหญ่ได้เอาเข้าไว้ห้องนี้ก่อนบ่
โดยห้องนี้ก็ได้
เอาเข้าพุ่นก็ได้ใช่เอาเข้ามานี่เบิดเลยเดี๋ยวสิชี้แจงเดี๋ยวสิจก เอาสิที่นอนใหญ่เนี่ยเอาเข้าไปก่อน เอาเข้า
โอ้ชื่อแห่งกูว่าบ่เวียง
ฮะ
จะได้ที่นอนอันนี้ได้ข่อย
ลมบ่น้องจ่อยลมบ่
บ่หลงแน่ บ่หลง
บ่ลม
เฮ้ย
ว่าที
ลงบ่ เอาก็ได้
เอาเข้าไว้ห้องนี้ก่อน
เงียงบ่
เอาเข้าไปเก็บไว้
เออเอาเข้าได้
บัดมือนั่นน่ะจังพากันเฮ็ดชิงเงียงเข้านะเข้าได้บ่ ได้อยู่แล้ววะ
เดี๋ยวลงก็ได้อยู่
เอออยู่อยู่
ได้ วิดอยู่ มันก็อยากมีกี่พูดนิดนึงมันตกเลยบุตรข่อยบ่ได้มัด เอามาแล้วมันตก
โยก
<laughs> อิงขึ้นก็ได้เด้อจ้อยอิงขึ้นก็ได้
ดีเนาะ
อิงขึ้นเลยเก็บเครื่องพวกนี้
ครบหมดเลยนี่เนาะ
โอ้เปิดเอาเก็บเข้าไปไว้เดี๋ยวสิจกเบิ่งเครื่องพวกนี้นะเอามานี่แหละจกเลยเอาเข้าไปในพุ่นเลยก็ได้น้องจ้อยเพราะว่าอ้ายก็ยังบ่ได้จกเบิ่งได้เครื่อง
อันนี้ก็ได้สอนบ่
ใต้ไฟอยู่น้องล่ะคือสิอยากมืดๆ
ของไร
อึ้งบ่
แม่ เพิ่นอยู่
จกออกมาเบิ่งน้องจ้อย
เป็นเมียนี่เนาะ เบิ่งกัน ไปเด้อน้องจ้อย
เลยสบายดี
สบายดี
จกเบิ่ง
ครบเลยนี่เนาะ
เบิ่งดินก่อน จักว่า อันของแนวเฮาบ่ได้นะ
จกกระยางมันจะมัน
อันนี้
พวกถ้วยอะนะ แม่
แต่ได้มันแตกเลย ตัวยางบ่
แม่นตัวยางนะบ่แตกดอก
แกออกว่า ว่ามันจะสอบเลย
เอามาไว้กระสอบโลกก็ได้บ่แก้ก็ได้บ่ได้เฮายังสิ บัดมื้อใกล้สิขึ้นเฮือนนะเฮาจังจกออกมาล้างมาหยังจังเทื่อได้ใช้นะ
โอ้ มีอะไรเนาะ
เอ้าไว้ช่วยเข้าเนาะ
ใช่ครับ
มันต้องมีเด้กระโตกช่วยเข้าเด้
ต้องมีทุกเฮือน
มีเด็กย่างเด็กหนีบออกมา อันต้นอันนี้ก็ไปอันใช้ตู้นั่นจะรถไว้แขนเชือเจ้า กระติกนี่ข่อยชื่อสามันเนาะเห็นอยู่เนาะ
ใช่ว่าแกนเสือเขายันถิ่มยอตู้เลย
<laughs> เขาบอกให้เพิ่นซื้อได้มื้อนั้นน่ะยังบ่ซื้ออยู่คือเห็นพับเข้าตู้ย่อไว้อยู่แล้วก็ได้ซื้อมาให้อีก
มันจังเงินเป็นระเบียบมันจังไว้ได้หลายเครื่อง
ตุกน้ำนี่ก็เอาไปให้น้ำรถตัวใดตัวนั่นน่ะเฮาบ่ นี่ก็ถ่านไว้ปาดบางหมูบางหยังหรือว่านั่นแหละตัวนี้
ใส่ข้าวใส่น้ำกินก็ได้ดอก
แม่ มันเข้าตัวนี้มันใหญ่มันสูงเด้ เอามามันอยู่น้องหลาตัวน่ะทางตัว แม่
นี่บ่
แม่ จักมีหยังนำ
เนาะมีตาขีดมีเบิด
พวกกระติบเข่าติบหยังตัวน่ะเนาะ บ่วงเห็นบ่ครบอันหกอันบ่ หกอันได้หกแอบได้6 โลได้ไอ้ที่ ยกออกมาเบิ่ง เสร็จไหม เอาอันโตนั่นนะ อันล่างของน้ำมาออกมา จกออกมาก่อนแล้วก็เอาตัวล่างของน้ำมาวะมาเพื่อ ไว้ให้น้องจ้อยทำความสะอาด เอาเข้าไปไว้ห้องน้ำเลยตัวนี้พวกกระปุกไว้ใส่เป็นนอกเป็นนัว เด็กเกาะเด็กขี้ แต่เฮาจังพวกหมอพวกหยังเนี่ยเฮาเอาไปไว้อันของครัวพุ่นก็ได้บ่ได้พวกเฮาจะเอาเข้าไปไว้แต่เป็นบางอย่าง
เหาะจักเบิกขายตู้ผมเยี่ยมเนาะ
เออ
ขายบ่
ขายรถแล้วขายทั้งน่ะมันปิดง่ายตัวนี้เพิ่นชั้นได้ซี่โดดบ่ได้จัง
ที่เหาะ
ได้ชี้ใหม่บ่
แม่นที่ใหม่
ประตูมันเด้งออกไปเลย
น้ำยาล้างจอกล้างจาน เป็นจองเป็นบวง
ยาไม่มี
ครบเบิดพี่น้อง ตัวยาของน้ำ อันนั้น จอกแก้วจอกแก้วกับน้ำซีอิ๊ว
ลมเข้ามา
เนี่ยจำไปไว้อันของครัวพุ่น เป็นแผบเป็นหยัง ยังเดือแต่สบู่กับยาสีฟัน ลืม จน แผบชื่อมาแล้วแผบ
น้ำมัน
น้ำมันยัง
ปลา
น้ำปลาเกลือเป็นนัวเนาะยังเดือนพวกนั้น นั่นเนาะ
มันครบเบิด
ครบเบิดถ้วยเอาออกมาจกเบิ่งอยู่ถ้วยมันครบบ่เบิ่งก่อน หลายอย่างนะพี่น้อง พอเวียงกับมันหลายอันหลายแนวชื่อโลด เออ
ลายเนาะแต่
มันเต็งกันได้เนาะแตกใบหนึ่งเนาะ
ใบหนึ่ง
เต็งกัน
โอ้ นี่มันลายอัน
มันลายอัน
เต็มโลก
หลายอันหลายแนวพี่น้องไงเนาะ
ปู่จดเตี้ยนะไปซื้อ
แม่นจดเตี้ยแล้วก็พี่รายละเอียดมันน่ะภาคนี้อีกบัด
คันนี้มันจืดใส่สมองนี่โอ้ย บ่เบิดข่อยว่า
บ่เบิดอะดิ
ผมบ่จื้อ
ขนาดนั้นหาหกอย่างยังบ่จื้อเนาะ
บ่เจอ พวกก็แม่นได้อันพวกน่ะ น้ำกระซ้ำใหญ่นั่นก็แม่นได้น่ะ
เต็มมาเลยเนาะซ้ำก็แม่นมาเลย
แม่น แม่นกระซ้ำมาไว้ซักเครื่องไงซักแค่กระซ้ำ มาซักเครื่องให้ซักอยู่นอกก็ได้นะบ่ต้องเข้าไปซักอยู่ห้องน้ำมันร้อน
แม่น
อันนี้เป็นถ้วยใช้แก้วนี่ถ้วยน้อยถ้วยก็มี3ขนาดได้น้องดูใช้เอ้ย นี่3ขนาด4ขนาดทั้งถ้วยน้อยพุ่นนะอันนี้เป็นจานพวกนี้เป็นจาน จานกับน้ำหั่นกับมีโดนึงเนาะที่ไอเอามาตอน
โดย
ถ้วยจานครบเบิดบ่วงเนาะ
หมดแล้ว เอาไปตั้งเรียงซ้อนกันขึ้นไว้ทางในก็ได้พวกจานเอามาเบิ่งอยู่น้ำหามีหยังตัว
ตามบอก
แม่น กระติกน้ำแข็งอีก เอาซื้อน้ำแข็งมาก็ใส่ สาดนี่ สาดนี่ บ่ได้จังพื้เบิ่งว่ามันกว้างมันห้อมซำใด เอาซ่อนไว้ข้างนี้ก็ได้น้องเจ้าซ่อนไว้ข้างฟ้าไปเลย เออคู่นี่มาไว้หิวอันกระซ้ำไว้มาเข่ามายังหั่นนะ
โดย
กระซ้ำมาเข่ามาเข่าหนึ่งเข่า ขวดหนึ่งเข่าเห็นบ่พูดเนาะ อย่าว่าลืมนะ
อยู่นี่หัวต้องคู่กับหมอนึงตอนนี้
เออ อืมอืม
อ๋อ
อืม กระซ้ำใหญ่
ครบ
ครบอยู่เนาะครบอยู่ก็ยังบางส่วน ยังบางอย่างมันก็
ลืมยังคิดบ่ออกคนนี้เนาะ
ลืม แม่
มันเป็นบ่
ตัวใดมันคิดบ่ออกแหละ ป้าไปก่อนพี่น้องเอ้ย คือนึงคิดเบิ่งว่าเตาก็ยังเดิมเนี่ยมาซื้ออยู่ห้านเวียดอยู่พี่ได้เตาเนี่ย
โดย วันนั้นยังลืมในรถคนอยู่เนาะ
แม่นั่นก็ยังลืมรถเบาน้ำรถเบาดิที่จริงเตาอยู่บ้านข่อยเพิ่นได้เพิ่นเอามาขายอยู่พี่อะ
โดย
อันพินใต้ฮะ เนาะ
โดย
เพิ่นเอามาขายอยู่พี่ ตอนนี้พวกนี้นี่เฮาเอาไว้นอกรถพวกอันนี้ มันไว้ให้น้ำเขาบแดงก็ได้เขาให้น้ำเขาตู้เย็น เอาเข้าไปไว้น้ำมันจะเอาเข้าไปไว้ใน
ผม
ตั้งเรียงกันไว้แถวนั้นน่ะ
เอาเขาเอาไปในเบิดละบ่
แม่น
เป็นติ๊บเข่าเป็นหยัง
ว่ายังบ่ได้ใช้เนาะ
เพราะว่าคู่นี่บัดมื้อนั่นเนี่ยเพิ่นสิใช้ข้าวสารเนาะ
โดย
ปกติ ใส่ข้าวสารวางไว้ในเฮือนหั้นนะ
หม้อหนึ่งหม้อยังเพิ่นก็สิหาบแล้วอะเนาะ
เพิ่นสิหาวิธีเฮ็ดของเพิ่นดอกผู้ใหญ่เฮาก็บ่ฮู้คือกัน การขึ้นเฮือนขึ้นหยังหั้นนะเฮาซื้อมาเตรียมไว้ ครับเตรียมไว้
บ่แม่นสิเอาไปดิ้นได้เนาะ
<laughs> เอาซื้อมาเตรียมไว้บัด
ไปดิ้นเครื่องกระท้อยังแหว
เพิ่นทำพิธีแล้วก่อนเฮาจังได้ใช้เนาะน้องหลาเนาะ
ใช้
โดย
เฮาซื้อมานี่
บ่วงตัวนี้เนาะ
บ่วงเนาะเข้าไปป้าไว้นำกันไม่แค้นเชื่อนี่บ่นั่นดอก
กระติกนี่ใช้ได้เลยที่กระติก
เอาไว้ ฮะกระติกนี่คำว่าเฮาซื้อน้ำแข็งมานี่ก็เอาน้ำใช้ได้กระติกน่ะ
กระติกนี่ใช้ได้เอาไว้เนาะ
อันตัวไม่แค้นเชื่อนี่ให้ไว้เพิ่นใช้
นี่กระซาม
ซ้ำก็เอาแบบรุ่นมันบ่แตกรถว่าจะเอารุ่นยางมาย่ามันแตก
แบบนี้ได้ทนส่วนลาย
มันทน
ถ้าใส่แบบนี้โยม
เนี่ย ตัวนี้เนี่ยเอาไปไว้ของน้ำเด้อน้องจ้อยตัวนี้ พวกแฟบกับอันนี้นี่ไปไว้ของน้ำพุทธ ล่าง
เป็นใส่ตัวที่เนาะ
เบิ่งได้จะไปลงกินแล้วน้ำยาล้างของน้ำ
จะไปบีบใส่อันจอกพอแห้งเนาะ
<laughs> <laughs>
จะได้พร้อมกันออกปาก
โอ้เนาะ พวกน้ำมันพืชน้ำปลาเนี่ยไปไว้ตู้พุ่นก็ได้พวกน้ำมันพืชน้ำปลาน้ำตาลเนี่ยไปไว้ตู้รถก็ได้ บ่นั่นหรอก แต่พวกอันหม้อมันยังนี่ แต่โตอัน ตะกร้าตัวนี้ก็ไปไว้ตู้ก็ได้
ไว้ในเนาะ
มาได้จังหา อันตะปูหอย จะไว้ในก่อนบ่น้องจ๊ะ
หกสิบเตา
น้องไงครบเซ็ต
น่าจะเตา
เตาเอาเข้าไว้ใน
มาไว้ในก่อนก็ได้มือใหม่จัง
เอาไว้ในบนรถ
จัด มาจังจัด
เบิ่งคือว่าน้อยๆอย่างนี้นี่เนาะแต่ว่าเท่าไหร่แหวนเบิดเป็นหมื่นพอนี่
เต็ม หมื่นปลายพุ่นนะมื้อนี้นะ
โอ้
เบิดหมื่นปลายพุ่นนะ
ในรูเบิดหลายเติบ
ที่นอนนี่เฉพาะที่นอนอันตัวเดียวนี่ 3,000ตัวนั่น
โด
1,700 ตัวพับนะ
ที่นอนนี่
แม่
3,000 บาทพอได้นี่จ้อย
3,000 บาท
ทำจะสิโดดนี่เนาะ
นี่อันนี้
มาพวกที่ก็ซื้อมาเบิดแล้ว 30
คือสิชุดใหญ่เลยขึ้นเฮือนเนาะ
ชุดใหญ่ แต่น้องจ้อยอันตัวนี้เจ้าเอาไปอันนั่นก็ได้ไปจูดไปยังถุงยางพวก เบิดแล้วครบแล้วพี่น้องเนาะ
ไปจูดบัด
ตัวนี้มีแต่ว่าเพิ่นหายน้ำแล้วเขาไปทำความสะอาดของน้ำ ครับ ยัง
ล้างพื้นใหม่เบิดห้องน้ำก็ได้
แม่ ยังสบู่ยาสีฟัน พี่น้องเนาะ
ได้บ่สบู่กับยาสีฟัน
<laughs> จังซี่นั่นป้าพี่น้องเนาะ จัดหนักจัดเต็มมาดีพี่น้องพวก
ถ้าเพิ่นบ่ใช้ก็บ่ซื้อมาแน่เนาะ
เห็นเบิดซื้อมา
เต็มห้องหนึ่งเลย
เต็มห้องหนึงพี่น้อง นี่แต่ตัวนี้เนี่ยเพิ่นจะเอาเพิ่นว่าตัวนี้ตัวใหญ่นี่ <laughs> เอาก็เอาว่ะคะแนนอย่าไปขึ้นคือโหลดลงมาใส่ว่ะ <laughs> ว่าตัวน้อยนี่สิป้าไว้ห้องนี้สมมุติไผสิมานอนลุงแก้วสิมานอนก็นอนอยู่นี่น้องหล่าสิมานอนก็นอนอยู่นี่ตัวอันน่ะ
พอได้มาตั้งทีวียังได้
แม่น
ครับ
แต่เดี๋ยวมื้ออันนั่นน่ะให้สิเอาสร้างเพิ่นมาเฮ็ดเองหรอกอันเรื่อง
โดย
ทีวีมาหยัง มาสร้างเพิ่นมาเฮ็ดอยู่พี่เองเลย แต่ว่าตอนนี้ใช้สมองก่อนตอนใช้สมองแบบว่าคิดชื่อเครื่องหั้นนะ
ยังหลาย
แม่น คิดอันนั้นอยู่
ครบดอกเนาะ
ว่ายังข้าวโฉกข้าวสารอย่างนั้นนี่
ยังหลายอย่างอยู่
แม่น ยังข้าวสารที่ชื่อมาไว้แบบว่า บัดขึ้นเฮือนขึ้นหยังก็ยังหลายมื้อนะจึงเตรียมไว้เพราะว่าเฮาบ่มีรถเด้เฮาบ่มีรถนะเฮาซื้อเตรียมไว้เฮาอาศัยหมู่มาแหละฝากมานะ
โดย
ฝากมานำหมู่ฝากมานำรถหมู่ นะครับ
บาเทียมบาเทียม
แม่นมีแต่มื้ออื่น
ได้
น่าสิได้อันซื้อพวกปูนพวกหยังมาได้ให้ลุงเทตัวหน้านี่ให้มันแล้ว
เลย
เทให้มันแล้วซื้อแห่ซื้อทรายเข้ามาเพิ่มอีก นั่นน่ะ <laughs> เมื่อยบ่
ได้น้องจอย
เมื่อยมื้อนี้ยังบ่ได้ไปทางไหนอยู่มื้อนี้ทางอ้ายก็ยังบ่ได้เข้าไปเฮือนน้องดาวอยู่ เข้าไปบ่ดีแล้วจนเมื่อยเราหิวเครื่องเช้านี่โอ้เราอะเมื่อยเราอะ หาเพิ่นมาสองมื้อเลยติดต่อกันแม่น
สองมือแล้วเนาะ ได้ใช้ได้เพิ่นแล้วนะ
อาศัยแต่เพิ่นนั่นแหละ
โดย
เพราะคำว่าจะให้รถบ่จิตกับมันน้อยมันยังรถโอ้ยมันจงจี
จะได้เต็ม เดียวเต็ม
มีเสื้อเนาะ
แม่น
ใส่ที่เสือนอนก็เต็มแล้ว
คำว่ามีแต่เครื่องกระปิกกระป๊อกนี่ก็บัดหน้าบัดในก็คำเป็นเข่าเป็นอย่างนั้นน่ะสิแม่นรถเพิ่นนั่นได้บัด
โดย
มันเบิดแนวใหญ่เลยเด้
แม่
เพิ่นผ่านขึ้นมาก็ถือว่าอันนั้นเลย น้องไงเนาะก็คือว่าพก เช็ด เป็นถ้วยเป็นบ่วงเป็นจานเครื่องครัวยังเหลือสองอย่าง
ยัง
อันพวกอันในนี่นะเครื่องครัวนี่ ยังเหลือหม้ออันกระทะไฟฟ้าครับอัน หม้อหุงข้าว
อ๋อ
อืม
กำลังลืม
<laughs> เพราะเอ้า
หม้อแดงครับบ่
มันบ่มีแต่กระทะอันนี้ธรรมดาเด้นี่
อืม
อันนี้มัน ทางอันผู้ใหญ่เพิ่นบอกให้ชื่อหม้อกระทะไฟฟ้ากับหม้อกระทะอันนี้เพิ่นว่าสองอย่างใช้มีอยู่บ่หม้อกระทะกิน
มี
เห็นอยู่เนาะ
เห็นอยู่
คือว่าเห็นผ่านๆตาอยู่
เจ็ด
เห็นบ่น้องจ้ะ
เห็นแล้วเอาเข้าไหนแล้ว
เอาเข้ามาอยู่บ่
บ่เห็นแล้วพัน
เอาดีๆได้บ่เห็นก็บ่เห็น
นั่น
น่ะมีอยู่เห็นอยู่ สิยังเดือแต่หม้อกระทะตัวนั้นครับหม้อของเขาพี่น้องเนาะ ก็ยังบ่ได้ซื้อมาเป็นจานเป็นหยังเป็นถ้วยเป็นบ่วงถ้วยน้อยถ้วยแกงถ้วยก้อยถ้วยลาบมีเบิด ครบชุดโอ้จะว่าคำนับรวมๆกันจะว่าอย่างฮอด100ใบพุ่นมาจัก
เลย
เนาะ เคยมีอยู่บ่ซ้ำนะฮะ <laughs> แล้ว หลายแล้วเป็นอยากเป็นนั่นพุ่นได้นี่เนาะ รวมๆกันนี่หลายอย่างนะพี่น้อง ถือว่านักหน่วงแต่พอสมควรเนาะพี่น้องเนาะ ยังบ่ได้ไปทางใดอยู่มื้อนี้ ถือว่านั่นดีใจบ่น้องจ้อย
โดย
ฮะ
โดย
ดีใจได้เนาะไล่ ครบทุกอย่างพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าบัดเพิ่นมาเทแล้วก็พากันแก้อันกระเบื้องตัวไรมันบ่นั่น
โดย
เพื่อเพิ่นนั่นก็พากันแก้คำมันแตะก็เฮ็ดอะไรได้ซื้อเข้ามาใช่ไหม เฮ็ดรถ มันบ่นั่นเนาะ ถ้ามันแตะก็คือใช่ไหมเฮาเฮ็ดได้เฮาต้องแก้คำมันบ่ตัวใดมันบ่งามเนี่ยเฮาก็ต้องบอก บ่บอกเพิ่นก็บอกอ้ายอ้ายก็บอกต่อ
โดย
ตัวใดมันบ่คักในใจเจ้าก็บอกรถ แต่ว่า นั่นถือว่าเติบหนึ่ง รวมๆแล้วก็เบิดรวมทั้งค่าคนส่งมายังก็คือว่าเบาดีก็ ถ้าพอแต่น้ำมันเราอยากเอาแต่น้ำมันก็พอแต่น้ำมันก็มันก็สิบ่เบิดดอกแต่ว่าอ้ายให้น้ำใจเพิ่นแบบว่า เฮาบอกเพิ่นแล้วก็เพิ่นก็มาโลดเพิ่นบ่ได้อันนั้น
ตามหาช่วยกันเนาะ
แม่นช่วยกัน ว่าเป็นทีมงานเดียวกันหมู่เดียวกัน ขอบใจเพิ่นอยู่บ่เช้า
โดยเข้าใจ
จักหน่อยมันโอ้แก้เครื่องไปให้น้องจ้อยเท่าไรบ่ขอบใจจักเทื่อโลด
อืม
วันหน้าเราบ่อยากมาได้เนาะ
แม่น
ต้องขอบมุขขอบใจเพิ่นแต่ละคนเข้ามา เด้อพี่น้องเนาะถือว่ามีแต่เบิ่งฮักชาได้บัดนี้เครื่องหลายพยายามอัดเฮือนอัดชานตอนค่ำตอนคืน
โดย
ค่ำตอนคืนบาดฮอดมือขึ้นเฮือนขึ้นชานก็เอื้อยน้องหรือว่าผู้ใดเฮาดึงเคยก็ฮอดเพิ่น
โดย
สำคัญที่สุดกับคนบ้านเดียวกันมันยังก็เป็นหยังมาก็ พอได้พึ่งพาอาศัยกันเนาะ
แม่น
โดย
เด่นนั่นบ่แม่นว่าเฮา มีแหละผู้ยักผู้ใหญ่ช่วยแต่เฮาสิอันนั่นน่ะบ่ได้
โดย
ลืมโตบ่ได้แล้วเนาะ
แม่นเฮาต้องรู้จัก เห็นภัยนำกลางถกกลางทางก็ให้ปากให้เว้าให้ถาม
โดย
ความกล้าความหาญนี่แหละเนี่ยมันอันนั้น พัดลมเจ้าไปนอนอยู่พุ่นก็มีพัดลมอยู่บ่
อืม
บ่มีก็เอาไปเปิดก่อนโลดพัดลมน่ะมันบ่ได้เกี่ยวกับเอามาขึ้นเฮือนดอกเนาะ
แม่น
ไปนอนพุ่นมันร้อนก็เอาไปเปิดก่อน ตัวหนึ่งครับนั่นก็
โดย
มันร้อนแน่นอนตอนค่ำตอนคืน เนาะพี่น้องเนาะ เสื้อผ้าก็ซักและใส่ไม้แขวน
โดย
ใส่ไม้แขวนเอาไว้ แขวนห้อยไว้ในตู้
โดย
มันจังบ่มีขี้ฝุ่นขี้เปื่อย เอาปาไว้เอาพับไว้นะมันมินอับ ก็ถือว่านั่นอยู่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวอัน มือขึ้นเฮือนขึ้นหยังแล้วเฮาก็จังสิได้นั่นอีกเทื่อนึง ว่าเรื่องกับข้าวกับน้ำในทางนั้นเอื้อยเพิ่นหรือว่าทางแม่ของเจ้าเพิ่นก็ทันได้อันว่าแนวใด เพิ่นว่าเอาตัวนี้ไล่ให้บ่าวเวียงซื้อเครื่องซื้อหยังนี่ก่อน ในส่วนเรื่องอัน ตัวนี้ก็เพิ่นก็ตามใจบ่าวเวียงว่าบ่าวเวียงคุยกับเพิ่นรายละเอียดว่าอยากเทเพิ่มนะเพิ่นว่าแล้วแต่บ่าวเวียงสิเฮ็ด บ่าวเวียงก็สิเทเพิ่ม
โดย
ทางหน้าบ่
แม่นๆเทเพิ่ม
อืม
คือว่าซ้ำหมู่แล้วบัดนี้มีซ้ำเพื่อนเฮาเจ้าข่อยแล้วบัดนี้เนาะ
โดยกลัวอีก <laughs> ว่าเกิน
ผ้าใช้ ผ้าให้ชื่อให้สองดวง
ถ่ายเพิ่น
ให้จื้อได้ผ้าเจ้าของ
โดย
บัดเฮามาอยู่เฮือนอยู่หยังเนาะ
เอาไปใช้ โดย
บ่แม่นว่านั้น ให้ซื้อให้ เป็นของเจ้าให้ใช้ในเฮือนเจ้า แต่สมมุติว่า มาต่อไปแขกคนมาเฮือนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ
แม่น
นั่นพี่น้องเนาะคักแน่แล้วบัดนี้ ตู้เย็นเอาไว้หั่นได้เพิ่นว่าบ่
โดย
ง่ายก็อย่า หลายอันหลายแนวอยู่ เดี๋ยวอ้ายยังสิคุยกับลุงแก้วอีกเทื่อนึงเรื่องอันคือสิ่งที่อ้ายเคยเว้าเรื่อง ที่อันเท กันเปื้อนแล้วแหละสิเฮ็ดอัน สิ่งบางล้างถ้วยล้างบ่วงนั่นแหละ ว่าเฮาขุดขุมขุดหยังก็แล้วเรียบร้อยแล้วบางเทื่อบางทีก็ สิอัน แล้วขึ้นเฮือนก่อน
โดย
ให้มันแล้วขึ้นเฮือนนะให้มันแล้วอย่างก่อน เพราะว่างานตอนนี้มันก็ ให้ก็ได้
ฮะ เฮ้ยรถปูนมา
โดย จักหน่อย รถปูนก็เข้ามาพอดีพี่น้องเนาะ
อืม
<laughs> กำลังมอบเครื่องมอบของให้น้องจ้อย เป็นที่เรียบร้อยพี่น้องมีแต่ว่าน้องจ้อยอันขอบบุญขอบคุณทางแม่เพิ่นเนาะ
โดยจังใดขอบคุณทางแม่เด้อที่ซื้อเครื่องมาให้ลูกในมื้อนี้ก็ขอให้แม่อยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นแม่ให้ลูกมาส่ำนี้ขอให้กลับหาแม่ร้อยพันเท่าเด้อ ก็ขอขอบคุณบ่าวเวียงที่ซื้อเครื่องมาให้น้องในมื้อนี้ก็ขอให้บ่าวเวียงอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงไปไสก็เดินทางปลอดภัยสาธุ
น้องอยู่ใช้ได้แต่ขอบบุญขอบคุณเราคือกันนะบ่
โดย
เราก็มานำกันเฮ็ดเฮือนจนแล้ว
จังใดขอ
คือให้บอกในเบิดคู่คน
อืม
โดยจังใดขอขอบคุณทางอ้ายตุชัยเด้อที่มานำ มาเบิ่งมาเยี่ยมน้องคุมื้อก็ขอให้อ้ายตุชัยไปไสก็เดินทางปลอดภัยเด้อสาธุ
โดย
เนาะพี่น้องเนาะก็มีแต่ว่าไปทางปูนพุ่นบัดนี้เนาะทางปูนพุ่นบัดนี้ โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อน ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็สิร่ำลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้ว จั่งใดก็อยู่ดีมีแฮงเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ย ฮักแพงคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปทางเฮือนน้องลาวต่อบัดนี้พี่น้อง พอได้ปูนมาแล้วพี่น้องเนาะ ไปทางนั้นต่อพี่น้องเอ้ย โอ้ ยังบ่ได้ลงจักคลิป เมื่อยมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ แล่นพุ้นแล่นพี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็จบจากมอบเครื่องมอบของให้น้องจ้อย ก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะ ทางพี่เนาะ อยู่ทางฝั่งไทยหลายๆ ก็ขอให้พี่อยู่ดีมีแฮง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะ สิ่งที่ช่วยมาในมื้อนี้ ให้บ่าวเวียงเป็นสะพานบุญมาตลอด ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเนาะ สุขกายสบายใจ เงินไหลนองทองไหลมาเนาะพี่น้องเนาะ ทำภารกิจอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเนาะ สมหวังทุกประการพี่น้องเอ้ยเนาะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้พี่น้อง ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ